สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช anel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยในข่าวเช้ากรอบเขตโทษ ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะ ฝากกันคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ วันนี้ก็มี สอง เรื่องหลักๆนะก็คือผลพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็รางวัล FIFA The Best นะครับ ส่วนข่าวอื่นแล้วก็มีเช่นเคยนะครับ เราไปติดตามมาในคลิปนี้เลยนะครับ โดยเริ่มจากการรายงานผลครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเมื่อคืนครับ ในเกมที่ต้องบอกว่า แอสตันวิลล่านะฮะเจอกับเบอร์ลี่และภูมิแพ้ทีมเล็กยังคงเป็นต่อไปนะ สุดท้ายครับวิลล่าครับเวลาเจอทีมใหญ่ก็เก่งเก่งเจอทีมเล็กก็งงงนะสุดท้ายก็นั่นแหละตามนั้นครับสุดท้ายเมื่อคืนเนี่ยเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์นะ โดยต้องบอกว่านะครับ การเล่นนะครับ วิลล่านะฮะโอ้โหคมเลยครับโอกาสยิงเนี่ยยี่สิบเจ็ดครั้งครับตรงกรอบเจ็ดครองบอลนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เบอร์ลี่เนี่ยยิงหกตรงกรอบสี่ครองบอล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจบศูนย์ศูนย์ก็เลยเจ้ากันไปนะครับไม่ได้มีใครเรียกว่าได้ใครเสียนะสุดท้ายแอสตันวิลล่าครับจบเกมนัดที่สิบเอ็ดครับมีอยู่สิบเก้าแต้มครับอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดนะครับส่วนฝั่งของเบอร์ลี่ครับมีอยู่สิบแต้มครับ ในเกมที่สิบสองมีอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับตามนี้นะ ต่อมาครับเป็นเกมที่ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอแมนยูนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่า เรียกว่าเซอร์ไพรส์ก่อนครับแมนยูกองหลังจ่ายไปจ่ายมาแม็กควายให้ ดีนเฮนเดอร์สันใช่ไหมแล้วก็ไปจับบอลพลาดโดนบีบนะครับสุดท้ายแม็กกอดิกยิงเข้าไปได้ครับในที่ที่ห้าครับเป็นเชฟยูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะ แต่ว่าจากนั้นครับโอ้โหแมนยูเรียกว่ารัวๆครับครึ่งแรกจบ สองหนึ่งนะแรดฟอร์ดนะครับยิงเข้าไปนะสุดสวยลูกนี้ต้องชมการดูดบอลนะครับแล้วก็การยิงสุดสุดโหดนะนำไปตีเสมอได้แล้วก็ก่อนจะเป็นมักซิยาวครับลูกสองเนี่ยผมว่าลัมสเดลเนี่ยพลาดนะ ก็เลยโดนยิงเข้าไปได้ครับสุดท้ายเป็น สองหนึ่ง ครึ่งแรกครับกลับมาครึ่งหลังเนี่ยผมแมนยูดีกว่าชัดเจนครับเล่นแบบ เรียกว่าเป็นทีมที่โหดกว่าดีกว่าคุณภาพเยอะกว่านะฮะก็ยิงนำไปอีกครับจากแรชฟอร์ดเป็นสามต่อหนึ่งแต่ว่าต้องมาลุ้นตอนท้ายเกมครับเพราะว่าทางด้านของแม็กโกดิกครับต้องบอกว่าลินเดเลิฟมงไปโดนแม็กโกดิกเข้าโกนะเป็นสองต่อสามครับสุดท้ายเนี่ยแมนยูยังดีที่ว่าดึงเกมได้แล้วก็จบเกมเป็นสองต่อสามครับเชฟยูแพ้คาบ้านและแมนยูครับสามารถชนะเกมเยือนหกเกมติดต่อกันแล้วนั่นเองครับทำให้ตอนนี้เนี่ยบนตารางครับพรีเมียร์ลีกนะเจ้าบ้านเชฟยูนะครับแข่งไปสิบสามนัดยังคงมีแค่หนึ่งแต้มนะถือว่ายอดแย่นะส่วนแมนยูครับหลังจากแข่งไปแล้วสิบสองนัดนะมียี่สิบสามแต้มและขึ้นมาอยู่อันดับที่หกครับถือว่าทำได้ดีมากสำหรับ manchester united นะครับ อ่ะต่อมาครับเป็นข่าวคราวของฝั่ง ไอ้ปืนใหญ่นะที่ก็ถือว่าอกหักซะแล้วครับล่าสุดครับเปิดตัวแล้วครับโดมินิกโซบอสไลครับดาวรุ่งจากซาวส์บวกนะทำการย้ายไปที่อาร์แบไลป์ซิกครับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรครับบวกโบนัสซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาที่มีการตกลงไว้ครับซึ่งตอนแรกมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอลนะครับ เอซีมิลาน เรอัลมาดริด bayern munich ครับสุดท้ายเลือกจะย้ายจากเครือเรดบูลเข้าสู่เรดบูลอีกทอดหนึ่งนะก็คือฝั่งซาโบไปไลป์ซิกนะครับซึ่งก็เดี๋ยวก็ดูว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้โอกาสลงเล่นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ากองกลางไลป์ซิกค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวดูแหละยาวๆสำหรับโซบอสไลน์นะผมว่า ยี่สิบ ปีนะฮะน่าจะได้โอกาสลงเล่นกับไลป์ซิกพอสมควรในช่วงฤดูกาลหลังจากนี้นะครับส่วนข่าวต่อมาครับเป็นข่าวดีของฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลครับ ก็มีการ เรียกว่าได้ภาพซ้อมแล้วล่าสุดครับทางด้านของติอาโกอัลคันตาร่ากับกองกลางตัวเก่งนะครับกลับมาซ้อมครับฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะและเรียกความฟิตก่อนที่จะเข้าร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับอืมเดี๋ยวก็รอดูว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่เพราะว่าจริงเนี่ยรอนานมากครับหายไปนานมากนะเตียโก้เนี่ยสุดท้ายกลับมาได้แล้วล่าสุดก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับส่วนข่าวต่อมาเนี่ยโหผมต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายครับ เพราะว่าล่าสุดครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเสียท่านมหาเทพนะครับ ดีวอกโอลิกิอุสนะฮะ <laughs> นั่นแหละโอลิกี้นะครับมีข่าวครับเจมส์เพียสครับรายงานนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยวูฟแฮมตันครับสนใจโอลิกี้เป็นอย่างมากนะครับและต้องการเข้ามาดึงมาร่วมทีมครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งคือตลาดมกราคมครับเพื่อเป็นตัวแทนของราอูล คิมิเนสที่เจ็บไปนะครับอ่าเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรซึ่งในรายงานเนี่ยนะครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการค่าตัวครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายวูฟจะยอมควักเงินก้อนนั้นจ่ายมาที่ลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับโอเคต่อมาเราไปที่ลีกอื่นบ้างครับไปที่สเปนนะก่อนที่จะปิดด้วยรางวัล FIFA The Best นะครับ ก็นะครับลีกสเปนล่าสุดก็มีการประกาศว่าจะมีการเตะซูเปอร์โกปาเดสปัญญาหรือว่าสเปนิชซูเปอร์คัพนะครับ ในประเทศในช่วงเดือนหน้าซึ่ง ช่วงฤดูกาลก่อนหน้าเนี่ยมักจะไปเตะกันที่ประเทศอื่นหรือก็คือไปเตะพวกซาอุอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับกลับมาลงเล่นนะครับในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยจะมีการเตะที่เมืองคอร์โดบา มาลากา และก็เซบียานะครับในแคว้นแอนดาลูเซียนะนะครับในการแข่งขันซูเปอร์คัพปีนี้ซึ่งสี่ทีมสุดท้ายครับเหมือนเดิมก็จะมีรอบรองและรอบชิงเนาะ รอบรองครับมีสองคู่คู่แรกก็คือเรอัลโซซิดาดเจอกับบาร์เซโลนาครับและอีกคู่ก็คือแอตเลติกบิลเบาเจอกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งจะมีการเตะในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับอ่าตามนี้นะ และไปต่อที่รางวัล FIFA The Best ครับเมื่อคืนเราก็ไลฟ์ไปเนาะนะครับ live reaction ไปนะครับ นั่งดูการประกาศรางวัลนู่นนั่นนะครับซึ่งก็ครบถ้วนเรียบร้อยครับเมื่อคืนก็จะมีรางวัลต่างๆนานาเราจะพยายามมาให้ครบนะรางวัลใหญ่สุดครับอ่าก็จะเป็นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับไม่พลิกโผนะฮะเมื่อคืนก็ถือว่าเรียกว่าเฮกันไปครับซึ่ง เรียกว่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือว่าเจนนี่อินฟานติโนครับก็ไป เรียกว่านำรางวัลนะครับไปมอบถึงที่เลยอ่าไปมอบถึงที่เลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากครับเลวานดอฟสกี้นะครับตามนี้นะซึ่งทางด้านของเลวานครับให้สัมภาษณ์ครับหลังจากได้รับรางวัลเขาบอกว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าผมจะได้กี่แชมป์นะครับแต่ว่ามันไม่เคยพอตอนนี้เนี่ยผมคิดถึงการเป็นแชมป์ถ้วยต่อไปแล้วนะครับเพราะว่านั่นคือเรื่องของ mentality ของตัวผมเองแล้วก็ทีมของผม ผมหวังว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะ เรียกว่าเฉลิมฉลองนะครับกับแชมป์ถ้วยต่อไปกับแฟนๆให้จงได้นะครับอ่าก็หวังว่าแฟนจะกลับมาแหละมีส่วนร่วมกับกับการฉลองแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเลวานนะ ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นฝั่งของผู้หญิงบ้างครับนักเตะยอดเยี่ยมของฝ่ายหญิงนะลูซี่บรอนซ์นะครับนักเตะแบ็คนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าต้องบอกว่า ผลงานเด่นของเธอเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นผลงานสมัยที่อยู่กับโอลิมปิกลียงนะครับในช่วงก่อนหน้าก่อนจะย้ายมาแมนซิตี้นะก็คือการอยู่ในลียงในชุดที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับของยูฟ่าของฝั่งหญิงเนาะนะครับส่วนต่อมาเนี่ยเป็นฝั่งของโกบ้างครับโกยอดเยี่ยมครับเป็นฝั่งของมานูเอลนอยเออร์ครับจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าการได้รางวัลครั้งนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะ มันมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากมายในใน ฟุตบอลเยอรมันไม่ว่าจะเป็นเซฟไมเออร์โทนี่ชูมาเกอร์โอลิเวอร์คานแต่แน่นอนครับคนอื่นก็ยังมีอย่างบุฟฟอนและก็ฟันเดอร์ซาครับนี่ถือว่าเป็นมีมากมายมากสำหรับเรื่องราวของโกยอดเยี่ยมซึ่งการได้รางวัลนี้ถือเป็นรางวัลที่พิเศษสำหรับผมมากเลยครับในสิ่งที่นอยเออร์พูดไว้หลังจากได้รับรางวัล The Best นะในสาขา ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับส่วนโกของฝ่ายหญิงบ้างครับก็เป็นทางด้านของซาร่าบูฮัตตี้ครับโกของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับจากโอลิมปิกลียงนะครับ ที่ก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับโอเคส่วนต่อมาครับเป็นรางวัลของโค้ชบ้างครับกุนซือยอดเยี่ยมครับก็ถือว่าพลิกโผนะสุดท้ายเป็นฝั่งของเยอร์เกนคล็อปนะครับจากลิเวอร์พูลนะซึ่งก็ ทำการรับรางวัลไปซึ่งคล็อปเองก็ถือว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้รับรางวัลนะคือจากบทสัมภาษณ์แกก็บอกประมาณว่าโอ้โหคือเอาจริงเนี่ยถ้ารู้นะว่าได้รางวัลก่อนเขาจะเรียกทีมงานโค้ชมายืนข้างหลังนะแบบมาฉลองรางวัลด้วยนะเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยทีมงานโค้ชของของลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าทำงานร่วมกันมาแล้ว สองถึงสาม ปีซึ่งถือว่าพิเศษอย่างมากแล้วหวังว่าพวกเขาจะดีใจด้วยกันนะครับประมาณนี้นะ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมแน่นอนผมก็ไม่เห็นด้วยนะสำหรับผมนะแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายมันก็คือเรื่องของการโหวตนะครับก็ต้องยอมรับการโหวตกันไปนะครับอ่าส่วนรางวัลต่อมาครับเป็นรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงบ้างครับอันนี้เป็นกุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือก็คือฮอลแลนด์ครับ เซเรนาเวกมันครับถือว่าทำผลงานยอดเยี่ยมก็เลยได้รับรางวัลไปนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นลูกยิงยอดเยี่ยมปุสกัส Award ครับก็เป็นลูกยิงของซอนฮึมินอ่าสามเรียกว่า top สามสุดท้ายก็ถือว่าสวยๆหมดเลยนะทั้งลูกยิงของเดอารัสกุเอต้านะครับของลีกบราซิลนะเป็นตีลังกายิงนะครับจักรยานอากาศครับยิงเข้าไปนะครับแล้วก็ลูกยิงของลุยโซเลสครับก็อันนี้ตอกส้นแล้วก็แบบตอกส้นแล้วมันโค้งแล้วมันไปอยู่เสาไกลอ่ะเหมือนแบบคนปั่นแต่แบบต้องก็มันได้จากการตอกส้นนะแต่ผมผมชอบลูกนี้นะแต่ว่าสุดท้ายเป็นลูกยิงโซโล่ของซอนฮึมินนะที่ถือว่าได้รับรางวัลไปล่าสุดนะครับอ่าสำหรับปุสกัส Award นะส่วนทีมยอดเยี่ยมครับอันนี้เริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนแล้วกันครับก็ครบสิบเอ็ดคนนะครับ ก็ถือว่าต้องชื่นชมนะฝั่งของอ่าฝ่ายหญิงนะครับก็จะมีทางด้านของคริสเตียนเอลเลอร์ครับลูซี่บรอนส์นะครับเวนดี้เรน่านะครับมิลลี่ไบรท์นะครับเดฟโนคาสติคาริโนนะฮะบาบาร่าโบนันเซียนะครับ วาโรนิก้าโบเกเต้นะครับมาแกนเรปิโนนะ แล้วก็เพอร์นิลฮาร์เดอร์นะครับ วิเวียนมีเดมาแล้วก็โทบินฮีทนะครับนี่คือฝั่งของทีมยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงนะ ส่วนฝั่งของฝ่ายชายครับก็ถือว่าไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้พลิกโผหรือไม่ได้แปลกอะไรเท่าไหร่นะ ก็จะมีทางด้านของโกก็เป็นอลิซงไปก็อาจจะแปลกหน่อยก็คืออลิซงเพราะว่า หมายถึงแบบโกยอดเยี่ยมเป็นนอยเออร์แต่ว่าทีมยอดเยี่ยมเป็นอลิซงนะแต่ว่านั่นแหละก็โอเคเหมือนกันนะอลิซงเป็นโกครับ back four เป็นเทรนต์อาร์โนนะครับอ่ารามอสคู่กับฟันไดในเซนเตอร์แบ็กซ้ายเป็นเดวี่นะครับกองกลางเป็นเควินเดอบรอยเตียโกคันตาร่าแล้วก็โยชัวคิมมิดนะครับตัวรุกเนี่ยเป็นเลโอเนลเมสซี่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนรางวัลอื่นๆนะครับก็จะมี ทางด้านของ อันนี้ครับก็จะมี Fan Award นะครับ Fan Award ก็เป็น คุณมาวินโดนะครับฟรานซิสโกดาซิวาเป็นคนที่เดินเท้าจากที่บ้านนะครับไปเชียร์ทีมรักนะครับที่อยู่ห่างจากบ้านถึงหกสิบกิโลเมตรนะครับตลอดรู้สึกว่าในนั้นจะบอกว่าประมาณสักสิบสองชั่วโมงมั้งนะครับและทำมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดแล้วก็เลยได้รับรางวัลไปนะครับ ส่วน Fair Play Award ก็เป็นมัตเทียอักเนเซครับที่ช่วย เรียกว่าช่วยเพื่อนนะครับร่วมอาชีพนะครับที่น็อกไประหว่างเกมนะในชุดเล็กนะอันนี้คือชุด ยู สิบเจ็ด นะครับของ ฝั่งของอิตาลีนะฮะอ่าก็ประมาณนี้ที่ช่วยเอาไว้แล้วก็มีรางวัลเอาจริงมีแรชฟอร์ดได้ Foundation Award ด้วยครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับข่าวเช้ากรอบเขตโทษถ้าถูกใจฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับ Facebook นะด้านล่างครับเข้าไปคลิกไลค์คลิกแชร์กับ Facebook กรอบเขตโทษได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมโดโมและ Channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ